นานี่หว่า
หน้าไหนวะ
ทำไมมาขายผักอย่างเงี้ย
เอ้ยหรือว่า อย่าบอกนะ นี่มันไอ้นาที่หัวหน้าห้องเราเมื่อก่อนเปล่าวะไม่มาหกอ่ะ
เพื่อนพี่แต่ละคนน่ะ เขามีบ้านมีรถกันหมดแล้วนะ แล้วพี่ดูสภาพพี่ตอนนี้สิ มีอะไรกับเขาบ้างอ่ะ
นะ คุณทำอะไรอยู่อ่ะ ขอเงินกินเหล้าหน่อยสิ
พี่พี วันๆน่ะ พี่ไม่คิดจะทำมาหากินบ้างเหรอ กินแต่เหล้ากินแต่เบียร์ พี่หัดดูชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างสิ เพื่อนพี่แต่ละคนน่ะ เขามีบ้านมีรถกันหมดแล้วนะ แล้วพี่ดูสภาพพี่ตอนนี้สิ มีอะไรกับเขาบ้างอ่ะ พี่จำตอนที่พี่ขอหนูแต่งงานได้ไหม พี่สัญญาอะไรไว้กับพ่อแม่หนูบ้าง พี่สัญญาว่าพี่จะดูแลหนูเป็นอย่างดีไม่ใช่หรอ แล้วดูสภาพพี่ตอนนี้สิ ไม่ต่างอะไรกับขอทานเลยอะ แบบนี้ พี่จะดูแลฉันได้ยังไง ฮัลโหลค่ะแม่ พี่พีเหรอคะ พี่พีเขาดูแลหนูเป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ค่ะ พี่พี เดี๋ยวหนูไปขายผักก่อนนะ หนูทำกับข้าวกับปลาไว้ให้พี่แล้วนะ พี่อย่าลืมกินข้าวล่ะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา ซื้อผักกันไหมจ๊ะ เอาผักไหมจ๊ะพี่ ผักสดๆจากสวนเลยนะจ๊ะ วันนี้คนหายไปไหนหมดอ่ะ
เจ็บไหม
เออว่ะ สาวๆที่มึงหามานี่แต่ละคนนี่แจ่มๆทั้งนั้นเลยเนาะ
<laughs> กูไม่แน่นอนเพื่อน
เฮ้ย
อะไรวะ
นี่มัน นานี่ว่ะ
หน้าไหนวะหน้าไหนวะ
ทำไมมาขายผักอย่างเงี้ย
คือ เราต้องทำมาหากินอ่ะ และผักพวกเนี้ย เราก็ปลูกเองจากสวนทั้งนั้นเลยนะ
อย่าบอกนะ นี่มันไอ้นาที่หัวหน้าห้องเราเมื่อก่อนป่าวะไม่มหกอ่ะ เฮ้ยสภาพ ทำไมตกอับขนาดเนี้ยโอ้โหหน้างอมแมมให้ตายเถอะ
<laughs> ใช่คนนี้แหละ
<laughs> อะไรเนี่ย เนี่ยเหรอ
หัวหน้าห้องเราอะ ฐานะทางบ้านก็ไม่ได้ยากจนนะเว้ย
<laughs> แล้วไงวะ
เสียดายว่ะ แต่งงานไป
เออ
ได้ผัวไม่เอาไหนเว้ย
โอ้งั้นเลยเหรอโอ้โหน้องสาร
นี่ ถึงแม้ว่าสามีเราอ่ะจะเอาไหนหรือไม่เอาไหน พวกเธอสองคนก็ไม่มีสิทธิ์มาดูถูกหรือให้ร้ายสามีฉันหรอกนะ
ไหนมันว่าเว้ย
อย่าไปสนใจเลยต๊อกไปเถอะว่ะเหม็นสาบ
<laughs> มาน้าสาวไปไปดีกว่า
เท่าแก่สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าทางร้านรับสมัครพนักงานไหมครับ งานอะไรก็ได้ครับเท่าแก่ ผมทำได้หมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสามีที่ไม่เอาไหน แต่ฉันก็ไม่เคยเสียใจที่ได้เขามาเป็นคู่ชีวิต อดีตจะเป็นยังไงมันไม่สำคัญ ปัจจุบัน เขาคิดได้และปรับปรุงตัวเอง นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉันแล้ว